ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันนี้ครับผมพามาชมนะครับเป็นวีโก้แชมป์นะครับเกียร์ ออโต้นะครับนี่ครับเพื่อน เป็นเกียร์ออโต้นะครับรถเดิมๆเลยนะครับท่อเดิมนะครับผมใส่ยางใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นสไตล์ยกสูงนะครับ four wheel นะครับเป็นสไตล์ลุยๆนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ remap อย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวไปวิ่งดูครับว่าอัตราการเร่งจะดีขนาดไหนครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ let's go ครับเป็นรถ four wheel นะครับยกสูงนะครับผมไม่วิ่งอยู่แสนสามนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับ เนี่ยเพื่อนๆไม่เกียร์ออโต้ครับ เป็นสเต็ปใช้งานไม่มีควันนะครับ นะครับสเต็ปใช้งานไม่มีควันนะครับเดี๋ยวลองไปวิ่งดูนะครับว่าอัตราเร่งดีขนาดไหนนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวไปลองดูนะครับเพิ่มแรงม้าแรงบิด ชัดเจนแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบ กันนะครับ นะครับ เกียร์ออโต้ครับ อันนี้ เรา test ธรรมดานะครับนี่แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวฮอตร้อยครับแปดสิบร้อยเดี๋ยวรอถนน ว่างครับเดี๋ยวลอง test ยาวๆกันยาวๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ remap นะครับเพิ่มแรงม้านะครับแรงไร้ควันนะครับขับสนุกนะครับ เร่งแซงสนุกไวนะครับ
Wow.
เพิ่มอัตราในการเร่งเพิ่มแรงม้าเห็นผลชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ เวลาแซงนะครับเพื่อนๆครับผมรถเดิมมันสิอืดนะครับเพื่อนๆเวลาแซงมันจะไม่พ้นไม่หวิดนะครับ อันนี้เข้าก็ทำการ remap จูนเพิ่มแรงม้าเข้าไปนะครับสเต็ปไม่มีควันนะครับหรือเพื่อนๆมักมีควันก็บอกได้นะครับ ทักมาสอบถามได้ได้ทุกสเต็ปนะครับไม่ว่ารถบ้าน นะครับยันรถแข่งนะครับ ได้ทุกสเต็ป เพราะว่ากระบะดีเซลนะครับหรือรถเก๋งเบนซินนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับหกล้อสิบล้อก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันได้ นะครับเดี๋ยวถ้า ว่างๆนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าอัตราการเร่งจะขนาดไหน นะครับเดี๋ยวรอถนนว่างนะครับ เพื่อนๆอยู่รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์มาบอกกันในเด้อครับวันนี้ลูกค้ามาแต่น้ำยืนครับ เดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับเกียร์ออโต้ธรรมดานะครับ
Wow.
เดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับเดี๋ยวรอรถว่างนิดนึงนะครับเดี๋ยวไหลออกนะครับ นะครับ นะครับลองวิ่งดูนะครับ สมองเกียร์ไม่รวนนะครับเกียร์ออโต้นะครับรถเดินดีนะครับไปเรื่อยๆครับ แป๊บเดียวครับหนึ่งร้อยครับ เพิ่มแรงม้าแรงบิดเห็นผลชัดเจนแน่นอนครับไม่มีควันนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักทายคอมเมนต์ inbox มาสอบถามได้เลย นะครับ มีราคาโปรโมชั่นพิเศษอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ครับผมสวัสดีครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ remap นะครับเพิ่มแรงม้าแรงบิดนะครับเห็นผลชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำงานและก็ทำคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ inbox สอบถามทักทายเข้ามาเลยครับผมวันนี้ลูกค้ามาแต่นำยืนนะครับผมจบอย่าง happy นะครับผมกลับบ้านได้ครับผม